Ford Ranger ปี 2022 คันนี้เป็นตัว XL Plus Sport นะครับ เดี๋ยวไปดูรอบคันภายในกันครับ คันนี้เป็นกระจังหน้าดำนะครับ เป็นชุดแต่งมานะครับ เป็นมีไฟ daylight โลโก้สีดำนะครับ สวยๆเลยนะ ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟแต่งมาให้ด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ แม็กเป็นแม็กแต่งขอบ 16 นะครับ ยางปีใหม่ๆนะครับ ลูกค้า คันนี้เป็นเครื่อง 2.2 6 speed นะครับ มีบันไดข้างให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับ มีโป่งหน้าโป่งหลังมาให้แล้วนะครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟแต่งมานะครับ เป็นไฟ LED ด้วยนะครับ สวยๆเลยนะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ ดูแม็ก liner กันนะครับ ลูกค้า แม็ก liner เดิมๆนะครับน็อตยังมีเม็ดอาร์ตยังไม่เคยผ่านการขันมาเลยนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวไปดูภายในกันครับ อันนี้เป็นตัว cab เปิดได้นะครับ ลูกค้า ภายในก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับ ปรับรอบทิศทางนะ ไฟปรับได้ 4 ระดับนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction เพิ่มเสียงรับสายได้นะครับ คันนี้ไมล์น้อยมากๆ ไมล์เพียง 14,000 เท่านั้นนะครับ จอ touch screen นะลูกค้า เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed แอร์เป็นปรับออโต้นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้เป็น cab เปิดได้นะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำสวยๆดูๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ น็อตยังไม่เคยขยับเลยนะ ฝากระโปรงยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงเป็นไฮดรอลิกด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Ford Ranger คันนี้นะครับ ทางเราขายเพียง 359,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ ออกกับทางเราได้ทุกอาชีพนะครับ สนใจรถรุ่นไหนก็ทัก inbox เข้ามาสอบถามได้เลยครับ